ท่านผมสาธิต เกรียงกุลพร้อมด้วยคุณอดิศรพึ่งยาครับเราสองคนจะนำทุกท่านมาชมเกมที่เอทิฮัดสเตเดียมครับรังของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับ ลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ เอาละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้ว มาเป็นโอกาสเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นฝ่ายได้เฮจากประตูที่ขึ้นนำก่อนแล้วครับ
อิงส์
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
ฮวนมาต้า อันโตนิโอ วาเลนเซีย
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ แต่มุมลูกนี้อเล็กซิส ซานเชสจะเป็นคนไปเตะเองครับ เขาหม่งลุ้นประตูเลยเลยครับ
ฮวนมาต้า มาทิช
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ และได้ลุ้นประตูครับและลูกนี้โอ้บอลชนคานครับแล้วก็ออกไปเลย เขาหม่งส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ ต้องบอกว่าลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งเลยครับที่เขาโชว์ลีลาการตอกส้นให้เห็นครับ แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
ฮวนมาต้า เจสซี่ ลินการ์ด
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามและลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็ เลือกส่งกลับหลังไปกับผู้รักษาประตูเลยครับ
อเล็กซิส ซันเชส ลูกากู
บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับนี่แหละก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ทดเวลา3 นาทีครับ
ลูกากู เจสซี่ ลินการ์ด
เป็นลูกเตะมุมครับและควรมาต้าจะเป็นคนไปเตะ
คริส มอลลิง
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
อเล็กซิส ซันเชส
เอาละครับหมดครึ่งแรกครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับซอมตันเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
เจสซี่ ลินการ์ด พ็อกบา อเล็กซิส ซันเชส
บอลผ่านมาแล้วครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ลูกากู
อันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ
มาทิช ยัง
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
พ็อกบา
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ แล้วก็เป็นการรับได้อีกครั้งนะครับของผู้รักษาประตูเรียกว่า โยนไป10 ครั้งก็รับได้ทั้งหมดเลยครับ
มาทิช
ทะลักออกไปครับเอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดพยายามที่จะวอลเล่เลยครับ เป็นลูกเตะมุมครับและควรมาต้าจะเป็นคนไปเตะ เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับผู้รักษาประตูครับที่เซฟได้ครับ
พ็อกบา
เจอความกดดันเข้ามาอย่างนี้นะครับผมเป็นกองหลังก็ต้องเล่นให้แน่นอนไว้ก่อนเลยครับสกัดทิ้งก่อนครับ อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
วอลเกอร์ปีเตอร์ เจสซี่ ลินการ์ด
และจังหวะโรเมโล ลูกากูทำได้ครับ
อิงส์
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
เจสซี่ ลินการ์ด
มาแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ 90 นาทีของเกมนี้ใกล้จะครบแล้วครับเหลืออีก2นาทีสุดท้ายเท่านั้น
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
เอาละครับ ตอนนี้เหลือ เวลาเพียงแค่ 2 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน ดูนะครับเหลื่อมไป
Substitution on the field.
เลยจากกองหลังไป นิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
Going on is number 19.
แอชลีย์ ยัง
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะ